อุ๊ย นี่ โอ้ สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาพบกันกับช่อง PANY Channel อีกแล้วมื้อนี้เฮากะ นี่ได้ซุปหน่อไม้มาต้อนพี่ต้อนน้องจ้า ซุปหน่อไม้แล้วก็ซอยหัวหอมใส่แล้วก็โรยด้วยมะเผ็ด นี่หมากลิ้นไม้ ปกติเราจะกินแต่แต่ละเทื่อกินจะเป็นแบบเผาแม่นบ่แต่มื้อนี้ลองกินแบบบ่เผาลองเบิ่งว่าจะกินได้บ่แต่ว่ารู้สึกว่ากินแบบเผาหั้นมันก็มันก็แซ่บแต่ยังบ่เคยกินแบบแบบนี้หั้นนะเออนั่นแหละนี่ติ๊บข้าวน้อยคือเก่าจ้า ติ๊บข้าวน้อยข้าวร้อนๆนี่ข้าวร้อนๆพร้อมกับ บรรยากาศตอนเที่ยงนะนี่เรามาถ่ายตอนเที่ยงช่วงนี้ตอนเที่ยงเนาะนี่เห็นบ่บรรยากาศดีคือเก่าหั้นแหละอยู่ไร่อยู่นามันก็บรรยากาศดีเดี๋ยวเราจะให้เจ้าถิ่นเจ้าฐานก่อน วันนี้ได้ซุปหน่อไม้มาต้อนเพิ่นพร้อม เริ่มแรกเขาก็จะ อุ๊ย นี่ โอ้โอ้ยกินมันคือมาคักขมคักแท้ขมคอคักแท้เดี๋ยวคำแรกก่อนเด้อจ้าเด้ออือซุปหน่อไม้ใส่อืมแซ่บบ่ได้ถ่ายคลิปลงสองมื้อคิดฮอดหนูบ่จ้าเดี๋ยวจะลองกินแบบนี้เบิ่งน้องล่ะคิดฮอด พี่น้องทุกผู้ทุกคนแฮงแฮงติดเวียกบ่ได้ถ่ายตั้งว่าสองมื้ออืมอืมคิดว่าดอกแขวสิออกอยู่แล้ว อืม อืม แซ่บเด้อมื้อนี้ ถูกใจคัก ตอนเที่ยงนี้ได้หยังกินเนาะจ้า บอกหนูหน่อยเด้อ อ้อ อืม ลืมเฮ็ดโซ่ อืม บรรยากาศเริ่มหนาวแฮง อั่น เริ่มหนาวแล้วนะ เพราะว่า สองมื้อมานี่บ่มีแดดเลย เป็นฟ้าครึ้มๆ แล้วก็ลมหนาวพร้อม โอ้ย เบิ่งเบิ่ง เดี๋ยว เรากัดบ่ได้ขออนุญาตปาดเอาเด้อ เพราะว่า อืม ขอปาดแบบนี้จ้ะ มันจะง่ายก่อนกัด เพิ่นแข็งเด้ เพิ่นบ่คือตอนเผา เผาหั้นอ่อนกัดได้อยู่ อ้าย อืม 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 หนูจะเว้าเรื่องอัน มื้อ มื้อก่อนนี่บ่ มื้อก่อนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเพชร โอ๊ย มื้อก่อนนี้เนาะ หนูเอาคลิป อ่า หนูกินข้าวจี่ปาเต้ลง หนูสิว่า หนูก็ไปอ่านคอมเมนต์เนาะ เออ มันก็มีคอมเมนต์อ่ะ บางคนก็บ่เข้าใจ บาง บางอ้าย บางอ้าย บางเอื้อยเพิ่นก็บ่เข้าใจ เพิ่นก็ว่าว่า หนูเอิ้นผิด มันบ่แม่นข้าวจี่ปาเต้ แต่ว่า ข้าว คืออยู่ลาวนี่ข้าวจี่ก็คือ ถ้าข้าวจี่ก็เป็นข้าวจี่ที่หนูกินนะนะ แต่ว่าจี่ข้าวมันก็ต่างหาก จี่ข้าวมันก็จะแบบแบบเอาข้าวเหนียวมาปั้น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 แล้วเขาก็จะเสียบไม้แล้วก็ทาไข่อันนั้นนะ เออ แล้ว แล้วเขาก็จะเอิ้นปิ้งข้าว ปิ้งข้าว ข้าวจี่ก็ต่างหาก ปิ้งข้าวก็ต่างหาก บางอ้ายเพิ่นก็ว่าหนูหั้นเอิ้นผิด ที่จริงมันเอิ้นบ่คือกัน เออ หนูเอิ้นบ่คือกันซื่อๆ แต่ว่าคันว่าว่า จี่ข้าวมันก็สิเป็นแบบหนึ่งนะอยู่นี่น่ะ จี่ข้าวมันเป็นแบบหนูเว้า อืม สองสามเทื่อแล้วได้นี่ ถ่ายแล้วลืมเอาน้ำมานำนี่ อืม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  อืม มือกับเปื้อน โอ๊ย นี่ อ้ายเผ็ด อ้าเฮีย แซ่บแล้วก็เผ็ด เอาละจ้ะ บ่ไหวละเผ็ด มื้อนี้กะน้องกะได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆกับ ซุปหน่อไม้มาต้อนพี่ต้อนน้องเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ฝากติดตามคือเก่าเลยจ้ะฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์บอกน้องอันใดผิดอันใดถูกเว้าจาหยังผิดก็ขอโทษขออภัยกินบ่สุภาพเหียซบเหียปากก็ขอโทษนำเด้อ คลิปนี้ขอลาไปก่อน คลิปหน้าสิกินหยังติดตามไว้เด้อ บ๊ายบาย